มาเอาละครับก็กราบสวัสดีนะครับ วันนี้ผมนาย ซี เจ นะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตนะครับ วันนี้ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับ ก็ วันนี้เดี๋ยวมาอัปเดตเรื่องตัว AirDrop นะครับ ว่าเราได้อะไรมานะครับ ก็ อันนี้คือใน Bitget เนาะ ก็ Reward เข้ามาแล้วนะครับ เป็นตัว AirDrop เจ้าเหรียญ Hamster กับ DApp นะครับ ที่แนะนำเพื่อนๆไปทำนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคาติเหรียญ Hamster เหรียญ DApp ที่ สมัคร ไอ ดี ใหม่เนาะใครที่ดู คลิปช้าเนี่ยตอนนี้ทำไม่ทันนะครับ ถ้าจะทำก็จะเป็นตัวอื่นๆแทนแล้วนะครับไอตัวสองตัวนี้ไม่ได้นะสำหรับคนที่สมัครใหม่อ่ะ เออ ก็เราได้เงินมาจากตรงนี้นะครับ ประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทนะครับสองตัวนี้ ก็ผมทำไปสาม Account นะครับ ก็เบ็ดเสร็จประมาณพันกว่าบาทเนาะเป็นเงินฟรีนะครับ ต้นทุนใช้ไปแค่ ยี่สิบ บาทเนาะถ้าใครย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆนะครับ จะเห็นได้ว่าเออเราเราทำให้ดูเลยว่ามันใช้ต้นทุนเท่าไหร่นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวนี้ที่ได้มานะครับ แล้วก็เมื่อวานนะครับ เราได้ตัว เหรียญที่ชื่อว่า carv มาอีกนะครับ ก็เป็นตัวนี้นะ ได้มา ยี่สิบสาม เหรียญนะครับ ยี่สิบสามจุดห้าหก ก็อันนี้ประมาณ สี่ร้อย บาทนะครับ เราเอาไปขายเรียบร้อยนะครับ ซึ่งตอนนี้เหรียญทั้งหมดนะครับ ที่เราได้เงินนู่นนี่นั่นมานะครับ เราเอามาทำ layer สาม ตอนนี้ layer สามนะครับ เป็น quest ถ้าใครนึกไม่ออกเนี่ย ก็คือมันจะมีอ่า quest ให้เราทำนะครับ แล้วก็เขาจะมี AirDrop ให้นะครับ ซึ่งตอนนี้เขาเพิ่งมาเปิดของ Solana นะครับ อ่าของ Solana ก็ มีให้เก็บเจ้าตัวคิ้วตัวนี่นะครับ ตัวกล่องเหลืองๆเนี่ยนะครับ เก็บ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ทำอ่าเช็คอินรายวันเนี่ยทำตรงนี้นะครับ อันนี้ซีซั่นหนึ่งนะครับของ chain นี้ ซึ่งมันจะมีเรื่องของการ stake เข้ามาเกี่ยวนะ บาง quest จะต้องมีการ staking นะครับ อ่า บาง quest จะมีเงื่อนไขคือ staking เดี๋ยวอ่าแล้วเราให้เพื่อนๆดูนะ อ่ะอย่างตัวนี้นะครับ ต้องใช้เหรียญทั้งหมด สามพันสามร้อยสามสิบสาม นะครับ เหรียญ แอล สาม นะ ก็วิธีการ stake เนี่ย เราจะต้องโอนเหรียญนะครับ จาก Exchange เนี่ยไปซื้อมาจาก chain Ethereum นะครับ อ่าหลังจากนั้นเราก็มากดเมนูนะครับ staking เนี่ย แล้วเราก็กด get แอล สาม ตรงนี้นะครับ อ่าตอนนี้เราไม่สามารถไปหาซื้อเหรียญบน chain Solana ได้นะครับ เราจะต้องทำการ bridge นะ bridge จากอ่า Ethereum จาก chain Ethereum เข้ามา chain อ่า Solana นะครับ ซึ่งตอนนี้เรากำลัง bridge อยู่นะครับ ก็มัน bridge ผ่าน Wormhole นะ มันก็ใช้เวลาพอประมาณนะครับ เรา bridge มาทั้งหมด สามพันหกร้อยสี่ เหรียญนะครับ อ่า นี่นะกำลัง bridge อยู่ มันใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสี่ นาทีนะ ตอนที่อัดคลิปนี้คือยัง bridge ไม่เสร็จนะครับ ซึ่งเราก็จะเอามา stake นั่นแหละ ก็คือเป็นเงินที่เราได้ฟรีมานะครับ จาก ไม่ว่าจะเป็น โอ พี ไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆ ในหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เราก็จะเริ่มมาทำตัว AirDrop ตัวนี้นะครับ อ่าทีนี้ ตัว แอล สาม นะครับ ที่เอ่อ layer สาม ที่เราทำเนี่ย ต่างๆกันมาในช่วงที่แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะ ตอนนี้ก็จะเป็นซีซั่นสองแล้วนะครับสำหรับไอ้พวก ตัว layer สามนะครับที่มันเป็นอยู่ฝั่งฝั่ง Ethereum อะไรพวกนี้นะครับ ก็เร็วๆนี้เราจะได้ตัว AirDrop ไม่ว่าจะเป็นของ Light Art Solar นะครับ ตอนนี้ก็ Solar ก็จะมีข่าวลือออกมาแล้วนะครับนี่ เมื่อวานนะครับวันที่ สิบ เดือน สิบเนาะมีการ snapshot ไปแล้วนะครับ จาก Solar นะ ก็คือเนี่ยคนที่อ่า criteria ที่เข้าเข้าเงื่อนไขเนี่ยก็จะมีอะไรบ้างมีมิ้นสิบ เอ็น เอฟ ที บน Solar อ่ามีมิ้นอะไรเงี้ยหนึ่ง เอ็น เอฟ ที กดมิ้นนะครับ one click แบบ สิบเอ็ด ชิ้น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ชิ้นเนี่ยอะไรเงี้ยนะครับ มีการคอมเมนต์ มีการทำนู่นทำนี่นะครับไอเนี่ยในส่วนเนี้ยซึ่งผมก็คิดว่าผมน่าจะได้นะครับ เพราะว่า ในส่วนนี้เราทำค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวคอลเลกชันที่เรามิ้นมานะครับ ก็ นับรวมแล้วเนี่ยก็เกือบร้อยนะครับ มิ้นเยอะมาก แล้วก็เงื่อนไขเราเนี่ย เราทำครบหมดนะครับ เนี่ยเราทำครบหมดก็คือมิ้น สิบเอ็ด ชิ้นเราก็ทำมาแล้วนะครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ชิ้นเราก็เคยมิ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งแต่ละชิ้นเนี่ยบางอันนะเมื่อก่อนแพงมากนะ ชิ้นละสองดอลสามดอลนะครับ ชิ้นละร้อยอ่ะนะครับเราเราเสียเงินตรงนี้ไปค่อนข้างเยอะนะครับ เกินหมื่นนะ เกินหมื่นนะ เออตรงเนี้ย ก็หวังว่าเราจะได้นะครับสำหรับเจ้าตัว AirDrop ตัวนี้เนาะก็จะ ที จี อี สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะ ก็รอดูว่าข่าวลือนี้จะเป็นจริงไหมนะ ถ้าเป็นจริงเราก็จะได้เงินจากตรงนี้นะครับ อ่า นี่คือที่เรากำลังจะได้นะครับ แล้วก็มีอีกหลายตัวเลย พูดในคลิปเดียวก็คงไม่หมดนะ มีหลายตัว อ่า ซึ่งวันก่อนเราก็ได้ AirDrop ตัวนี้มาเนาะ โอ พี AirDrop ตัวนี้มานะ ก็ต้องขอบคุณเจ้าตัวนี้เลยนะครับ Layer สามเนี่ย ก็มันมันพาเราไปทำ quest นู่นนี่นั่น สุดท้ายเราก็จะได้ AirDrop นะครับ เพิ่มเติมมาเยอะมาก เออ ก็ เดี๋ยวมีอะไรอีก ก็ตอนนี้ผมกำลังโฟกัสเรื่องของไอ้เจ้าตัว อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เกม เกมตัว Somnis นะครับ ตัวนี้นะ ก็ตอนนี้ผมใช้เป็น ตัวเขาเรียกว่าอะไร ตัวบอทนะครับ อันนี้ก็จะมันก็จะเล่นให้ทั้งวันทั้งคืนอะไรอย่างนี้นะ ก็จะลงลง ranking นะ ตอนนี้มันมีการเก็บ ranking อยู่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงนะ อ่าพอดีเมื่อกี้มันติด bug นิดนึง ก็คือ มันจะเป็น bug ตอนที่ ranking up นะ มันมันจะให้เคลมของ มันก็เลยเออเออนิดนึง อ่ะ หลักๆก็คือเดี๋ยวมันจะกดเล่นเองก็คือ เข้าร่วมการแข่งขันลง ลงไอตัวลีกนะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะวาง วางตัวละครอัตโนมัติของมันนะครับ มันก็จะวนไปวนไปนะครับ ก็ตอนนี้ อ่า leaderboard ที่เขาประกาศมานะครับ top ร้อยเนี่ย ก็คะแนนไม่ค่อยเยอะนะฮะอันนี้ผมก็เลยเข้ามาทำนะครับ ก็คิดว่าน่าจะได้ น่าจะได้หลักหมื่นหลักแสนอยู่นะสำหรับตัวนี้นะ เงินรางวัลมันมันไพ่รวมมันประมาณสามแสนห้านะครับสามแสนห้า เออผมคิดว่าผมลงไปประมาณร้อย ไอ ดี เนี่ย น่าจะได้เกิน ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของของ ไพ่ทั้งหมดอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะ อันนี้เจอคนนะ คือตอนที่มันอยู่แรงต่ำๆเนี่ย เอ่อ มันบางทีก็จะเจอบอทบางทีก็จะเจอคนนะครับ ก็แล้วแต่ช่วงเนาะ เนี่ยมันก็จะกดวางตัวให้ออโต้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เราก็จะฟาร์ม ไอ ดี ไปเรื่อยๆอ่ะวันนี้ก็มาอัปเดตเท่านี้นะ เราไม่ค่อยมีเวลาพอที่จะอธิบาย อะไรต่างๆนะครับ ช่วงนี้เราก็ทำพวกนี้ไปนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวตัว AirDrop ตัวอื่นๆที่เราทำเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังแล้วกันนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็น kgen เนาะ kgen ก็ใกล้จะได้แล้วนะเออใครที่ใครที่ทำไว้อะ kgen อ่าเกม เกมครบสิบแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะ ครบสิบเกมแล้วนะ น่าจะ วันนี้หรือวันพรุ่งนี้นี่แหละ ที่มันเป็นวันสุดท้ายนะครับ วันนี้แหละ เออ นี่นี่นี่ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือวันเนี้ยวันสุดท้ายละ เกมที่หกนะครับ ไม่ใช่วันไม่ใช่เกมที่หกสิพูดผิดนะครับ เหลืออีกหกชั่วโมงจะจบนะครับ เนี่ยมันคือเกมแปด เก้า สิบนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากจบหลังหลังวันเนี้ยเราจะได้ได้รางวัลเจ้าเหรียญ ซี เค ที่เราทำกันมานะครับ ก็ตรงนี้ผมน่าจะได้หลายหมื่นอยู่นะครับ เพราะว่าทำหลายหลายเกมแล้วก็หลาย ไอ ดี นะครับ เดี๋ยวรอรอติดตามดูแล้วกันว่าจะได้ยังไงนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับแปดนาทีแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ